ครับผมสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Wander Together ชวนกันตะลอนกับผมต้องชวนกันตะลอนอีกหนึ่งครั้งแล้วนะครับผม สำหรับวันนี้เราจะมาถึงคิวในการอัปเดตเพลง MIDI คาราโอเกะประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2568 นะครับ สำหรับท่านใดที่ทราบแล้วว่าจะต้องทำการดาวน์โหลดและอัปเดตอย่างไรนั้น ท่านสามารถข้ามไปได้เลยนะครับผมไปถึงในช่วงที่เราดาวน์โหลดไฟล์ได้เลยนะครับ แต่ว่าท่านใดก็ตาม ที่เพิ่งจะเข้ามาดูในครั้งแรกนะครับ ผมไม่ต้องเป็นกังวลใจไปนะครับ ท่านทำได้แน่นอน เหมือนกับทุกท่านที่ได้ติดตามเราและก็อัปเดตกันมาทุกๆเดือนนะครับ ผมอย่างแรกเลย จะต้องเรียนให้ทราบก่อนว่าตัว MIDI Karaoke ที่เรานำมาอัปเดตกันนั้นนะครับ จะไม่สามารถเปิดเล่นได้ด้วยตัวของเองนะฮะจะต้องเปิดผ่านโปรแกรม คาราโอเกะที่มีชื่อว่า Extreme karaoke ซึ่งของเราเองจะเป็นเวอร์ชัน2 นะครับ ส่วนของเว็บไซต์ karaokesoft.com นะครับผมอาจารย์ผู้ผลิตและพัฒนาโปรแกรมท่านได้ให้เวอร์ชัน2 เป็นเวอร์ชันที่สามารถใช้ได้ฟรีโดยไม่มีลิขสิทธิ์ประการใดนะครับผมเราก็จะใช้เป็นเวอร์ชันนี้ก่อนเป็นตัวตั้งต้นนะครับ แน่นอนว่าในการใช้เวอร์ชันฟรีนั้นจะมีข้อกำหนดอยู่ก็คือ ห้ามมิให้ใช้ในเชิงพาณิชย์นะครับผมให้ใช้ในการฝึกร้องที่บ้านหรือว่าร้องสังสรรค์เพียงเท่านั้นนะครับหากว่าท่านใดก็ตามที่ประสงค์จะนำไปใช้ในเชิงพาณิชย์ แนะนำให้ซื้อโปรแกรมที่มีลิขสิทธิ์ก่อนนะครับผมแล้วก็หลังจากที่ได้โปรแกรมลิขสิทธิ์แล้วเนี่ยท่านก็ต้องไปติดต่อเรื่องลิขสิทธิ์เพลงจากค่ายเพลงต่างๆ อีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับ สำหรับท่านใดที่ไม่มีโปรแกรมสามารถดาวน์โหลดได้ง่ายๆ ตามคลิปวิดีโอที่ปรากฏมาหน้าจอตอนนี้ได้เลยนะครับผมแล้วก็จะมีลิงก์อยู่ด้านบนนะครับ ให้ท่านคลิกเข้าไปดูว่าในการดาวน์โหลดนั้นทำอย่างไรบ้างนะครับ แล้วก็ไม่ต้องเป็นกังวลว่า เวอร์ชัน3 4 34 35 นั้นมันคืออะไรนะครับ จะเป็นแค่การอัปเดตในแต่ละครั้ง แต่ว่าณตอนนี้เองของเรานั้น เราจะระบุแค่ว่าจะเป็นโปรแกรม Extreme karaoke เวอร์ชัน2เพียงเท่านั้นนะครับผมในการอัปเดตแต่ละครั้งแต่ละเดือน เราก็จะมาติดตามคอยรับชมกันในส่วนของ ช่อง YouTube ชวนกันตะลอนของเราแบบนี้นะครับผมโอเคนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับผมหลังจากที่เราทราบแล้วว่าตัวMIDI นั้นเราจะต้องใช้กับโปรแกรมอะไร แล้วก็หากว่าใครไม่มีนั้น เราจะดาวน์โหลดได้อย่างไรนะครับ หากว่าท่านใดก็ตามที่เพิ่งเข้ามาดูครั้งแรก ยังไม่ทราบว่าการดาวน์โหลด MIDI นั้นจะต้องดูตรงไหน สังเกตตรงหน้าจอของท่านนะครับผมข้างล่างจะมีรายละเอียดปรากฏอยู่ 3 บรรทัด จะมีคำว่าแสดงเพิ่มเติมเป็นภาษาไทยหรือว่า see more ที่เป็นภาษาอังกฤษนะฮะท่านคลิกไปตรงนั้น และท่านก็จะเห็นลิงก์ในการดาวน์โหลดทั้งหมด 3 ลิงก์พร้อมกับคำบรรยายเกี่ยวกับคำอธิบายต่างๆ เกี่ยวกับการใช้งานของโปรแกรมนะครับ แล้วก็พอท่านคลิกเข้าไปลิงก์ลิงก์หนึ่งก็ได้นะครับผมหน้าตาของตัวลิงก์ก็จะปรากฏแบบนี้นะฮะอย่างแรกเลย ทุกครั้งก่อนที่เราจะทำการดาวน์โหลด เราจะมาดูชื่อของไฟล์นะครับว่าใช่เป็นชื่อ MIDI 02 2568 หรือเปล่านะฮะถ้าหากว่าใช่แสดงว่าเรามาถูกลิงก์แล้วนะครับผมวางลิงก์ให้ไม่ผิด แต่ถ้าไม่ใช่เป็นประการอื่นใดก็ฝากรบกวนพิมพ์คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปด้วยนะครับ ผมจะได้กลับมาแก้ไขให้ได้นะครับผมโอเคนะครับ หลังจากเมื่อเราเห็นตรงนี้แล้วนะครับผมเราจะดาวน์โหลดได้อย่างไร เราจะมาดูฝั่งขวามือนะครับผมจะมีลูกศรชี้ลง แล้วก็จะมีถาดรองรับอยู่ด้านล่างแบบนี้นะครับ ก็คลิกคำว่าดาวน์โหลดไปหนึ่งครั้ง ตัว Google Chrome นะครับ ก็จะสลับมาหน้าตาแบบนี้นะฮะ จากนั้นก็จะเห็นคำว่าดาวน์โหลดต่อไปเห็นไหมครับ ก็คลิกไปได้เลยหนึ่งครั้ง นี่ หากว่าใครที่ใช้เป็น Google Chrome เหมือนกันนะครับ ให้สังเกตมุมขวามือบนนะครับ ผมจะมีสัญลักษณ์การดาวน์โหลดขึ้นมานะครับ หากว่าเราดาวน์โหลดเสร็จแล้วเนี่ยจะมี pop-up เด้งมาแบบนี้นะฮะนี่เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับ ให้เรามาคลิกตรงนี้นะครับ ที่เป็นรูปแฟ้มหรือไม่ก็คลิกตัวที่มันเป็นตัวไอคอนนี้ได้เลยนะครับ ถึงจะมีรูปแฟ้มขึ้นมานะฮะ นี่ พอเราขึ้นมาแล้วนะครับ หน้าตาเราก็จะเป็นแบบนี้ ต้องบอกก่อนว่าในแต่ละท่านนั้นอาจจะมีการกำหนดค่า การดาวน์โหลดไฟล์หลังจากการดาวน์โหลดเสร็จสิ้นเนี่ยเก็บไว้ในโฟลเดอร์อื่นนะครับ ท่านก็ต้องไปเช็คว่าท่านได้กำหนดให้มีการเก็บไฟล์ดาวน์โหลดนั้นไว้ที่ไหน แต่หากว่าใครก็ตามที่ไม่มีการตั้งค่าเป็นประการอื่นใด ปกติแล้ว Windows จะถูก set default มาที่ตัวโฟลเดอร์ดาวน์โหลดนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะขยายให้ดูชัดๆนะครับ นี่ สำหรับท่านที่ตกใจว่าเอ๊ะทำไมชื่อไฟล์เนี่ย MIDI 02 2568 เหมือนกัน แต่ตัวไอคอนแตกต่างกัน ไอคอนตรงนี้ขึ้นอยู่กับว่าเครื่องของท่านใช้ตัวบีบอัดไฟล์เป็นแบบไหนนะครับ ของผมเองเนี่ยใช้เป็นโปรแกรม WinRAR หรือ WinRAR สังเกตชื่อนะครับ ตรงท้ายเอกสารที่วงกลมไว้ให้นะฮะนี่คือชื่อโปรแกรมนะครับ หากว่าท่านเครื่องท่านเนี่ยใช้เป็นโปรแกรมอื่น ยกตัวอย่างเช่น ใช้เป็นโปรแกรม WinZip นะครับ ตัวรูปไอคอนเนี่ยมันก็จะกลายเป็นกระดาษ แล้วก็จะมีซิปอยู่ตรงกลางนะครับผม หากว่าท่านใช้เป็นโปรแกรม 7-Zip ก็จะกลายเป็นรูปกระดาษ แล้วก็จะมีรูปเลข 7 อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วจะมีคำว่า ZIP อยู่ฝั่งทางด้านขวามือนะครับ นี่คือแค่ตัวไอคอนที่มีความแตกต่างกัน พอมันขึ้นอยู่กับว่าเครื่องท่านนั้นติดตั้งตัวบีบอัดไฟล์เป็นแบบไหนไว้นะครับ แต่ผมเองเป็นตัว WinRAR หรือ WinRAR และหน้าเป็นแบบนี้ เพียงเท่านั้นเองนะครับ ไม่มีความแตกต่างกันด้านเนื้อหาเป็นประการอื่นใดนะครับ เมื่อเราทราบแล้วนะครับว่าตัวไอคอนมันแตกต่างกันเพราะอะไรนะครับ แล้วเราจะแตกไฟล์อย่างไร ให้ท่านทำการคลิกขวาที่ตัวไฟล์นะครับ จากนั้นก็เลือกไปที่ตัวโปรแกรมของท่าน ท่านเป็นโปรแกรมไหนท่านก็ไปที่ตัวนั้นของผมเป็นโปรแกรมตัวนี้นะครับ แล้วก็เลือกคำว่าแตกไฟล์ที่นี่ ภาษาอังกฤษก็คือ extract here นะครับ คลิกไปเลย1ครั้ง คลิกซ้าย1ครั้ง ระบบจะถามหารหัสผ่าน แน่นอนว่าที่ผมใส่รหัสผ่านไว้ป้องกันไม่ให้ตัวไฟล์มันสลับสับสนไปกับไฟล์ตัวอื่นนะครับ แล้วก็สำหรับพี่น้องที่เป็นผู้บกพร่องทางการมองเห็น ไม่ต้องตกใจไปนะครับผมสำหรับไฟล์ในการแตกของรหัสผ่านสำหรับแตกไฟล์ในครั้งนี้ก็คือ 280 ใส่ด้วยกันเลยนะครับ 280 268 นะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับผม รหัสแตกไฟล์ก็คือ 280 268 นะครับ พอเราใส่เข้าไปแล้วก็กดตกลงได้เลย หากว่าตัวรหัสผ่านที่เราใส่เข้าไปถูกต้องไม่ผิดเพี้ยนนะครับ เราจะได้เป็นอีกหนึ่งโฟลเดอร์โผล่ขึ้นมา ชื่อโฟลเดอร์ก็คือ MIDI 02 2568 ชื่อจะเหมือนกับไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมาเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นการแตกไฟล์มาจากตัวนี้แค่นั้นเอง แล้วก็ไปดูด้านในกัน แดนนะครับผม หลังจากที่เราเข้ามาดูข้างในกันนะครับ เราจะมาเจอไฟล์ทั้งหมดเนี่ย 26 ไฟล์ที่มันเป็นไฟล์ EMK แล้วก็ 1 ไฟล์ที่เป็นไฟล์แรกสุดเลยนะครับ จะเป็นไฟล์ text ซึ่งข้างในนี้จะมีรายชื่อเพลงบอกอยู่นะครับ ก็ดูเลยว่ามีเพลงอะไรบ้างสำหรับในการอัปเดตของเดือนนี้นะครับผมเดี๋ยวผมก็จะมาสุ่มเล่นเพลงทั้งหมด 3 เพลงนะครับ แน่นอนเหลือเกินว่าในการเล่นเพลงนั้นนะครับ หากว่าเพลงไหนก็ตามที่เรามีชื่อเพลง แต่เราคีย์เข้าไปแล้วกด enter ระบบไม่ยอมรันเพลงให้เรา แสดงว่าอาจารย์คนที่สร้าง MIDI มานั้นท่านกำหนดให้ตัวเพลงนั้นๆเล่นได้เฉพาะเวอร์ชัน3 เท่านั้นนะครับ เวอร์ชันฟรีเนี่ยอาจจะไม่รองรับนะครับ ถามว่าท่านอื่นได้ไหมทำไม่ได้แล้วนะครับ เพราะว่าเป็นการเขียนตัวโค้ดกำกับไว้ในตัวไฟล์ MIDI นะครับผม โอเคนะ หลังจากที่เราได้ไฟล์มาแล้วทำอย่างไรดีนะครับ ให้ท่านไปคลิกซ้ายที่ไฟล์ไหนก็ได้ คลิกแค่ครั้งเดียวนะครับ แล้วก็กด Ctrl พร้อมกับตัว A นะครับ ที่แป้นพิมพ์ เราจะได้ทำให้ตัว Windows เนี่ยคลุมไฟล์ทั้งหมดมาให้ จากนั้นเราก็คลิกขวาที่ไฟล์ ไฟล์ใดไฟล์หนึ่งก็ได้นะครับ คลิกเข้าไปเลย เลือกคำว่า Copy นะครับ เสร็จแล้วเราก็ปิดไปได้เลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ผมให้ทุกท่านไปยังสถานที่ที่เรามีการจัดเก็บโปรแกรม Extreme Karaoke ไว้นะครับ หากว่าใครก็ตามเก็บไปที่ไดดีนะครับ ท่านก็ไปที่ไดดี เพราะว่าในบางครั้งบางท่านคิดว่าถ้าเราเก็บไปที่ไดซีหรือว่าตัวในโฟลเดอร์ดาวน์โหลดเนี่ย เวลา Windows ล่มมาหรือว่าติดไวรัสมาเราต้องลงโปรแกรมใหม่นะฮะ ตัวไดซีทั้งหมดจะถูกล้างนะครับ ท่านก็เลยเก็บไปที่ไดดี ท่านก็ไปที่ไดดีของท่านนะครับสำหรับใครก็ตามที่ ไม่ได้ย้ายไปไหนเลยนะครับ เหมือนผมเลยก็คืออยู่ในโฟลเดอร์ดาวน์โหลดธรรมดานะครับ ก็คือเป็น Extreme karaoke นะครับ ท่านก็มาที่โฟลเดอร์ ดาวน์โหลดธรรมดาได้เลยนะครับผม หรือว่าท่านใดก็ตามที่มีการเก็บไฟล์ไว้ในแฟลชไดรฟ์นะครับ เพื่อที่จะให้ง่าย เวลาเราจะไปร้องสังสรรค์ หรือว่าไปร้องปาร์ตี้ที่อื่นนะครับ ท่านก็ไปที่แฟลชไดรฟ์ของท่าน หลายๆท่านยังไม่ทราบว่าตัว Extreme karaoke เนี่ย เราสามารถพกพาใส่แฟลชไดรฟ์ได้ด้วย ความจริงทำได้นะครับทำได้ไม่ยุ่งยากด้วย หากท่านใดต้องการที่จะเอาโปรแกรม Extreme karaoke ใส่ไปในแฟลชไดรฟ์และไม่รู้ว่าจะต้องทำอย่างไร ท่านสามารถเข้าไปดูที่คลิปวิดีโอที่ปรากฏมาหน้าจอตอนนี้เลยนะครับ เราจะสอนอย่างละเอียดเลยนะฮะ แม้ว่าคลิปจะเป็นตัวที่ทำไม่นานแล้ว แต่ว่ากระบวนการต่างๆนะครับ ในการทำทุกขั้นตอนเนี่ยยังเหมือนกันทั้งหมดเลย ไม่มีอะไรที่จะต้องเปลี่ยนแปลงหรือว่าเพิ่มเติมเป็นประการอื่นใดนะครับ ท่านก็เข้าไปดูได้เลยจากตรงนี้นะฮะ โอเคนะ หลังจากที่เราเจอแล้วว่าตัว โปรแกรมเราเก็บอยู่ตรงไหน ท่านก็ไปที่ตัวโปรแกรมตรงนั้นนะครับ เข้าไปข้างในเลยนะฮะ พอเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะมาหาโฟลเดอร์นะครับที่ชื่อว่า songs นะครับ ในส่วนของโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า song เนี่ยจะถูกเรียงลงมาจาก A ถึง Z นะครับ มันจะอยู่ใกล้รูปดาวเห็นไหมฮะตัวนี้เลย เราจะไปโฟลเดอร์ชื่อว่า song เข้าไปข้างในเลยนะครับ เราจะมาเจอ 3 โฟลเดอร์ แน่นอนว่าเราจะมีการเพิ่ม MIDI เพราะฉะนั้นเราจะไปที่ตัวคำว่า MIDI นะครับ แล้วก็เราจะเพิ่มไฟล์ชนิด EMK นะครับ เท่านั้นด้วยก็ไปที่ EMK นะครับ พอเราเปิดเข้ามาปุ๊บเนี่ย โอ้โห มันเจออีกหลายโฟลเดอร์เลยนะครับ โฟลเดอร์ปกติแล้ว ถ้าหากว่าเราไม่มีการจัดเรียงเป็นประการอื่นใด เขาจะเรียงให้อัตโนมัติก็คือ 0 ถึง 9 A ถึง Z แล้วก็จะต่อด้วยภาษาไทยนะครับ แน่นอนเหลือเกินว่าในการวางไฟล์ EMK ท่านจะต้องรู้ว่า ไฟล์ EMK ของท่านนั้นขึ้นต้นตัวอักษรตัวแรกเป็นอะไร ท่านก็ต้องเก็บไปที่โฟลเดอร์นั้น เพราะฉะนั้นผมเองนะครับทำตัวไฟล์เป็นคำว่า MIDI 02 2568 ก็คือขึ้นต้นด้วยตัว M ก็ไปที่โฟลเดอร์ตัว M ได้เลยนะครับ เข้าไปข้างในเลย อันนี้ก็ไม่ต้องสนใจเขานะครับ มันจะเป็นตัว MIDI ตัวเดิมที่เรามีการแจกกันมาตั้งแต่คลิปก่อนหน้านะครับ เมื่อเราเข้ามาตรงนี้แล้วทำอย่างไรดี คลิกขวาตรงที่ว่างได้เลยครับ แล้วก็กด paste ไปได้เลย กด paste นะครับ กดแล้วก็ นี่ ถ้าหากว่าไฟล์ไหนที่ไม่มีอยู่แล้ว ระบบจะบอกไฟล์มีซ้ำแล้วคุณต้องการจะทับหรือไม่ก็ทับไปเลย อันนี้ก็คือจะเป็นรายชื่อเพลงนะครับ ผมลืมแก้ชื่อ อันนี้เดี๋ยวผมจะ skip ไปก่อนนะครับ เพื่อจะไม่ให้ทับของเก่านะ โอเค พอเสร็จแล้วเนี่ย เราจะได้ตัว MIDI เพิ่มเติมขึ้นมาก็คือชื่อว่า MIDI 02 2568 นะครับ เรียงตั้งแต่ 1 จนถึงตัว 28 จะเป็นตัวไฟล์ใหม่ของเรานะครับผม นะ พอหลังจากที่เราได้มาแล้วเสร็จแล้วเนี่ยทำอย่างไรต่อดีนะครับ ให้เราปิดไปได้เลยครับผม จะได้เริ่มต้นใหม่นะครับ ตอนนี้ของเราเองเนี่ยได้มีการดาวน์โหลดเพลงอัปเดตของเดือนกุมภามาแล้วนะครับ ได้มีการแตกไฟล์ แล้วก็ได้นำไฟล์ใหม่เนี่ยทั้งหมด 28 เพลง ใส่เข้าไปในตัวโฟลเดอร์ Database ของตัวโปรแกรมแล้ว แต่ว่าตัวโปรแกรมเองเนี่ยยังไม่รู้จักไฟล์ดิบเหล่านี้นะครับ เราต้องให้ทางโปรแกรมเนี่ยมีการ sync กันเสียก่อน sync โปรแกรมกับตัวเพลงทำอย่างไรดี ก็ให้เราไปที่ตัว ที่เราจะเก็บโปรแกรมไว้นะครับ จากนั้นมองหาชื่อโฟลเดอร์ชื่อไฟล์ที่ชื่อว่า Kara Player หน้าตาแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะขยายให้ดูนะว่าเป็นแบบไหนนะฮะ นี่ นะครับ ตัว Kara Player นะครับ หน้าตาไอคอนจะเป็นแบบนี้ ชื่อข้างล่างจะเขียนว่า Kara Player จากนั้นก็ดับเบิลคลิกเข้าไปได้เลยนะครับ เราก็จะมาเข้าสู่โปรแกรมแบบนี้ นะครับ ตอนนี้เราก็ยังคลิกหารายชื่อเพลงไม่เจอนะครับ เพราะว่าตัวโปรแกรมเองกับ Database ยังไม่ sync กัน ให้ท่านทำการคลิกขวาที่หน้าจอตัวไหนก็ได้ เลือกคำว่าข้อมูลเพลง นะครับ จากนั้นเลือกคำว่าสร้างรายการนะครับผม แล้วก็กด yes ไปได้เลย นะครับ ขั้นตอนนี้การ list รายชื่อเพลงช้าหรือว่าเร็วนั้น ความแตกต่างขึ้นอยู่กับสเปคคอมของแต่ละท่านนะครับ แน่นอนว่าวันนี้ผมใช้โน้ตบุ๊กในการ list รายชื่อเพลงนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะมีความช้ากว่าตัวคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะหรือว่าคอมพิวเตอร์ PC นะครับ บางท่านใช้เป็นคอมพิวเตอร์ PC แต่ทำไมมันช้ากว่าคนอื่นล่ะในเมื่อสเปคเท่ากัน ท่านอย่าลืมว่าตัวสเปคคอมพิวเตอร์มันไม่ใช่มีแค่ RAM แล้วก็ CPU นะครับ มันจะมีฮาร์ดดิสก์เป็นตัวเกี่ยวข้องด้วยนะครับถ้าฮาร์ดดิสก์จานหมุนที่เป็นก้อนใหญ่ๆเลยเนี่ย มันก็จะมีความช้ากว่าฮาร์ดดิสก์ที่เป็น SSD นะครับ ตัว SSD ที่มันเป็นตัวตลับขนาดเท่ากับโทรศัพท์มือถือ มันก็จะมีความช้ากว่าตัว SSD M2 ซึ่งจะเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งที่มีขนาดเท่าไฟแช็ก ความแตกต่างกันจะเกิดขึ้นนะครับ แต่ว่าถ้าหากว่าท่านใดคิดว่า ตัวสเปคเราก็สูงแล้ว แต่คอมพิวเตอร์เรารู้สึกช้าเสียเหลือเกินทำอย่างไรดีนะครับ ของเราเองเนี่ยจะมีวิธีการสอนนะครับ2อย่างเพื่อให้คอมพิวเตอร์ของท่านเร็วขึ้น อย่างที่1เนี่ย มันจะเป็นการกำจัดขยะนะครับไวรัสสปายแวร์ให้กับ Windows นะครับผมท่านดูได้จากคลิปวิดีโอที่ปรากฏมาหน้าจอตอนนี้เลยนะครับ อันนี้คือจะเป็นการกำจัดขยะนะครับสำหรับท่านใดก็ตามที่เราคิดว่าในการลบไฟล์ทิ้งในคอมพิวเตอร์ของเรานั้น พอเราลบเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะอยู่ในถังขยะที่หน้าจอ เราแค่คลิกขวาเลือก empty recycle bin แล้วมันก็จะหายไปนะครับ ความจริงตัวนั้นมันจะเป็นแค่ขยะที่เรามองเห็น แต่ว่าขยะด้านหลังเนี่ยที่มันเป็นอยู่ในระบบของเราเนี่ยเราจะมองไม่เห็น มันจะมีการสะสมกันเกิดขึ้นนะครับ ท่านก็ต้องใช้ตัวเทคนิคข้างต้นที่บอกไปเมื่อสักครู่ในการกำจัดขยะนะครับ หลังจากที่เราทำไปแล้ว แต่ยังรู้สึกว่ามันยังหน่วงหน่วงอยู่ทำอย่างไรดีนะครับ ของเราเองในส่วนของช่างคอมพิวเตอร์เนี่ยเราจะมีอีกหนึ่งวิธีนะครับผมเราจะเรียกว่าการติดจรวดให้กับ Windows นะครับก็คือจะทำให้ตัวคอมพิวเตอร์ของเราเนี่ยมีความเร็วใกล้เคียงกันกับ ตอนที่เราซื้อมาตั้งแต่แรกเลยนะครับ วิธีการทำทำได้ไม่ยุ่งยาก ท่านดูคลิปวิดีโอที่ปรากฏมาหน้าจอตอนนี้ได้เลยนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นการบอกว่าเราจะต้องทำให้คอมพิวเตอร์ของเราเนี่ยเร็วขึ้นนั้นทำอย่างไร ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลฟรีนะครับ ไม่มีส่วนกระทบกับ Database ใดๆในเครื่องนะฮะโอเคนะ หลังจากที่เรารันเพลงเสร็จแล้วนะครับผมระบบก็จะมีให้เรากดโอเคก็กดโอเคไปได้เลย นะครับ แล้วก็กดปิดไปได้เลยนะ อันนี้เดี๋ยวเราจะมาลองดูกันว่าเพลงที่เราได้ทำการเพิ่มเข้าไปนะครับ มันจะเล่นได้อย่างไรบ้าง เดี๋ยวผมจะลองพิมพ์คำว่าน้องกะทิพี่กระทะก่อนนะ มีงานขึ้นมาละ MIDI 02นะนี่ก็คือเพลงที่1นะครับ เดี๋ยวเราลองดูเพลงอื่นกันบ้างนะครับ เปลี่ยนคนรักใหม่ มาแล้วนะครับ นี่เลย เดี๋ยวมาดูอีกสักเพลงนะครับ ทหารกล้า กองทัพไทยนะครับ เป็น MIDI 02 นะ นะครับนี่คือลักษณะก็จะประมาณนี้นะครับผมในการเพิ่มเพลงประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2568 ของเรานะครับสำหรับท่านใดก็ตามที่ตามไม่ทันก็ไม่ต้องเป็นกังวลใจไปนะครับผมท่านสามารถย้อนกลับไปดูได้นะครับแล้วก็ตัวโปรแกรมนั้นเน้นย้ำว่าเป็นการแจกฟรีของเวอร์ชัน2นะครับแนะนำให้ ใช้ในการฝึกขับร้องและร้องสังสรรค์เพียงเท่านั้นนะครับผมห้ามใช้ในเชิงพาณิชย์นะครับขอบคุณทุกท่านในการรับชมเดี๋ยวโอกาสหน้าต่อไปเนี่ยเราจะมีการทยอยอัปเดตเพลงของปี 2568 ให้เป็นปัจจุบันโดยเร็วที่สุด ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ